สิบสี่ กิโลกรัม นักมวยไทยครับวินนี่เรโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตครับพบกับแซมนิวเซนหรือว่าซามูเอลนิวเซนครับคุณเชื้อชัยครับ
อ่ะไปดูคู่แรกครับหน้าที่ของเปาบอยครับซา
โอ้โหกำปั้นซ้ายครับบวกน่ากลัวจริงๆครับทางด้านของซามูเอลนิวเซน
น่ากลัวครับ
รัวกำปั้นเข้าใส่ แหมตอนนี้ครับบวกมาใส่กันเลยครับ
ไม่เอานักแข้งบังนักแข้งเลยครับ อาครับบังแล้วโต้ครับ โอ้คู่แรกครับนักแข้งบังเป่าปากโอ้โห ดังกรอบเลยครับไม่รู้นิ้วซ้นหรือเปล่าครับต้องกำมือแน่นๆนะครับอ้าวโดนสวนอีกแล้วครับ
มีจ่ายแจกคืนมาครับอ้าแม่อย่าไปต่อยหน้าตัวเองครับ ให้ซามูเอลต่อยพอ
อัดหัวใจแล้วอ้าวมาเลยอ้าว
โอ้โหไต่สูงครับ
อย่ายุบนะครับ
ทางด้านของแซมนิวเซนเอ้าแม่โดนหมัด้แล้วนะครับ
อย่าโอ ยยังไงครับ แหม
โอ้โห ทางนิ้วครับ อ่าเดินลุยเข้าต่อนะครับโอ้โหไหวไหมครับทางด้านของวินนี่
ก็รู้ครับ
โอ้โหดูครับบวกหมัดกันแต่ละหมัด
โอ้โหดูครับหน้าแหงนหน้าหงายครับอุบิเหตุได้ครับคุณมารุตครับ
ครับตอนนี้วินนี่ครับโอ้โหเดินหน้าเข้าใส่นะครับอ้าวแม่มีหมุนครับอย่าไปหมุนครับซามูเอลโอ้โหแข้งขวาครับตอนนี้รับเต็มเต็ม
แม่ที่หมุนนั้นโดนแข้งครับคุณมารุตครับหมุนไปตามจังหวะแข้งครับเอาแล้วครับ เกมเดือดแล้วครับ
ตาซ้ายนี่เริ่ม
ตั้งลำได้แล้วครับทางด้านของวินนี่เอาแล้วครับ
เริ่มมีรอยแล้วครับ ตาซ้ายเริ่มมีรอยปูดแล้วครับโอ้โหเจอกำปั้นเข้าไปครับวินนี่เอาคืนพอกันโอ้โหตอนนี้ แหมเบ้าตานี่บวมชึ่งเลยครับทางด้านของซามูเอลแต่ว่า แหมวินนี่นี่โดนแล้วมีซึมนะครับ
เกมนี้ได้ครับ โอ้โหเสาร์ที่ผ่านมานี่แฟนๆชอบใจครับคุณมารุต พูดง่ายๆว่าตู้แตกแล้วช่องแปด โอ้
อ้าวโอ้โหเจอลำตัวครับลูกนี้
ย
ครับซามูเอลเดินเข้าใส่เลยครับไม่รอช้าครับสวมวิญญาณเพชฌฆาตหน้าแข้งซ้ายเข้าไปตัดลำตัวอีกทีหนึ่ง
โอ้ไม่ไหวครับ
ไปเลยครับไปเลยหรือเปล่า
แม่ดูอาการแล้วจบเลยครับ เร่งเยอะเกินไปครับ โอ้โหพอโดนตัดสีข้างตัดชายโครงนี่ทนไม่ไหวครับ ขณะที่ซามูเอลก็หน้าตาช้ำไปหมดแล้วครับ นี่ครับเข้าไปแดงสปิริตเลยครับก้มลงกราบครับ
มันเหลือ
โดนยังไงครับนี่หมัดครับ
โอ้โหนี่ครับช่วงแรกกันครับ วินนี่ก็แรกครับ ซามูเอลก็ต่อย ดูครับเดี๋ยวดูลูกนี้ครับ โอ้โหรู้สึกว่าจะเป็น นิ้วครับนิ้วที่ มือซ้ายนะครับเดี๋ยวต้องดูกันชัดๆครับ
อ่าดูช้าๆครับ มีหลายๆมุมนะครับนี่ครับนิ้วมือจริงๆครับแม่
โอ้ โห
หนีไม่พ้นแล้วครับมุมกล้องของเราหลายๆมุมครับ ต้องชมเปาบอยครับสราวุธพรหมคงครับอยู่ใกล้เหตุการณ์ครับ นี่ครับลูกนี้นะครับนิ้วจิ้มเข้าไปจริงๆครับ แล้วก็เบรกเกมไม่ต้องห่วงครับฟื้นแล้วครับตอนนี้แต่นี่ครับตัดสีข้างครับอย่างที่เรียนไงครับ เปลี่ยนยุทธวิธีครับต่อยหน้าต่อยท้องนี่ไม่เป็นไรครับพอตัดสีข้างตรงนี้นะครับโอ้โหคนที่มันไม่โดนอย่างนี้ไม่รู้ครับดูครับจังหวะไม่ได้เกร็งกล้ามเนื้อพอดีครับ โอ้โหลองเอาสันมือสับสีข้างดูครับ แล้วก่อนหน้านั้นเร่งเยอะนี่ครับตัดตรงนี้เลยครับมันจี๊ดเลยครับ โอ้โห เตะซ้ายนำไปก่อนแล้วตัดซ้ายอีกทีนึงครับโอ้ชักเลยครับคุณมารุครับ
ลูกนี้ถ้าเป็นมวยสากลก็ที่ออสการ์เดลาโฮย่าโดนน็อกเลยครับนี่ครับ liver shot ครับ หมัดตัดไปบริเวณตับครับลงไปนี่โอ้โห เรียบร้อยทุกลายครับ
Please give it up for the Blue Nielsen from Australia. ยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะในวันนี้ครับ จัดเต็มครับโอ้